โดดีดงโดดีดง โดดีโดดีโดดีดง
เต่างอยเราคอยอายเต่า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 
สวัสดีค่ะ
พี่จูเนียร์ค่ะ
พี่แพรวค่ะ
ใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดกันด้วยนะ
เรามาทำอะไรคะทีมงานเรียกเรามา
จริง
วันนี้มี mission มาให้ทำกัน
เหมือนลุ้นหวยอยู่เหมือนกันเนาะ
เปิดสิ
ร้องเพลงลูกทุ่งด้วยทำนองเพลงดิสนีย์
ก็คืออันนี้ร้องเพลงลูกทุ่งเพลงอะไรใช่ไหม
ใช่
และอันนี้ทำนองเพลงดิสนีย์เพลงอะไร
ใช่
มาจับพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
ฉันเห็นแล้ว เพลงอะไรอะ
คุณลำไย
Beauty and the Beast นี่เริ่มแล้วนี่ นี่ยัง
น้องกิบเชอรี่น้องวาย มีตังมากหลาย เอาเพียนไป แล้วต่อดิ
ไม่ยอมเรียกกัน
หรือเรียกว่าน้องแอน น้องแอนน้องโบน้องฮันน้องฟันก็ยังดี น้องเมลชื่อเท่จะตาย ก็แล้วทำไมไม่เรียกกันละนี้ น้องแพ้น้องพิมพ์น้องเฟิร์นเป็นยังบ่เอิญ กันละคุณพี่
จบสวยจบสวย
ผ่านไหมคะทีมงาน ผ่านไพเราะนะเรารู้สึกว่าได้ไพเราะ
เราควรเดบิวต์เป็นนักร้อง
จริง
ด้วยเสียง
ถึงคีย์จะเพี้ยนเพี้ยนไปนิดนึงตอนต้น <laughs> อ่ะเพลงต่อไปเลยเนาะ
เต่างอย Do you want to build
โอ้โห
a snowman?
ตอกตอกตอก
เต่างอย
เอลซ่า
เต่างอยรอคอยอาย เต่างอยรอคอยอาย
เต่างอยรอคอยอายเต่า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  เต่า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 เงาหมดแล้วเหรอเต่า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 
เต่างอยรอคอยอาย เต่างอยรอคอยอาย
ก็เวเต่างอย
โอเคาย ฉันเกลียดท่านเต่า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 
ใช่
ถ้าน้องๆคิดว่าเรารอดก็กด1นะคะ ปรากฏไม่มี คลิปนี้
ถ้าไม่รอดกด0
เดี๋ยว0เต็มคอมเมนต์ ไป
มาเพลงต่อไป
1 2 3
ขอใจ
แลกเบอร์โทรเหรอ
ขอใจเธอแลกเบอร์โทรจ้า
A whole new world Carpet fly
ท่านกำลังเข้า
สู่บริการเราฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ ตัวเอากลับไป ใจให้เก็บรักษายอมจำนนเธอ แล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจใจของเธอ แลกเบอร์โทรโอ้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  เฮ้ยเรา
เฮ้ย
มันมีอนาคต
เฮ้ยเพลงนี้แบบเป็นเพลงหนึ่งที่ภูมิใจนะตั้งแต่เล่นมา
สามเพลงอะ
ไปเพลงต่อไป
ไปค่ะ มา
อันนี้เปิดกลับด้านตลอด
เพื่อ
ถ้า
วี
มะล่องก่องแก่ง เฮ้ยนี่เพลงใหม่เลยนะเพลงใหม่ ร้องไงวะ มาเว
เฮ้ยเราดูแบบย้อนยุคมาก
เอาไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เขาต้องร้องไง
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิ่งกองซาลาน้องกองแกง มาน้องมาเน่งมาปังลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
เห
เหนื่อยไหม
จิมเว
ขอโทษที่
เก็บร้องอีกรอบเหรอ
อันนี้พี่จูทำงานหนักมากเลยอ่ะ
เฮ้ยก็ได้อยู่ มันยากตรงที่เราต้องแบบร้องคอรัสไงมาวิม
พอรัดแล้ว
พี่จูจะร้องไห้แล้ว จริงๆเข้ามากเลยนะซาลานองกองแกงเอาวิมมาเวเอาวิมมาเว
เพลงสุดท้ายละ
น้องๆชอบเพลงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะคะ
ว้า
เฮ้ยทำไมไม่เจอ
ดงดิดง โดงดิดง
เธอ let it go เธอ โดดิโด
โดดิโดงโดดิโดงโดดิโดง โดดิโด
โดดิดง โดดิดง โดดิโดดิโดดิโด
อุ๊ยโดดิโด โดดิดิโด โดดิโดดิโดดิโด โดดิโด โดดิโดดิดง โดดิโดดิดง โดดิโดดิโดดิโดโดดิโดดิดง
โดดิดงโดดิดง โดดิโดดิโดดิดง โดดิดงโดดิดง
เราเหมือนคนบ้าเอาจริงๆ ตอนนี้เราเหมือนคนบ้ารู้สึกว่าแบบ
คือร้องแค่โดดีดงโดดีดง
ใช่เราท่อนที่เป็นเนื้อมาอยู่ท่อนเดียวแล้วไม่รู้จะไปลงตรงไหนด้วย
แล้วพอหมดไม่ได้ก็อ่ะ
อ่ะแล้วก็โดดีดงใหม่ ก็ขอบคุณทีมงานที่หาเกมอะไรมาให้เราได้เล่นกันในวันนี้ เพราะว่าสโลแกนของเราก็คือ
นูเกิลนะคะ จะต้องไม่ได้สวยแค่หน้าตา
เอ อแต่ต้องมีทั้งความฮาและสาระ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะไม่ใช่คลิปเกมคลิปสุดท้ายอย่างแน่นอนค่ะว่าเราจะมีคลิปเกมอื่นอีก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 นะคะ ก็ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนูเกิลด้วยนะคะ แล้วก็น้องๆชอบคลิปไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิบอกว่าไม่ใช่ไงน้องๆชอบเพลงไหนเมื่อกี้นะคะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้พี่จูและพี่แพรวก็จะไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย เย้